ติดตามดูตลอดเวลาเลยนะเล่นดีมากเลยระดับโลกได้ขนาดนี้เนี่ยคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้ดูทั้งประเทศเลยอีกหน่อยก็จะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะเล่นกับสหรัฐนี่ได้ดีมากเลยนะครับผมผมติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาเลยครับโชคดีครับขอบคุณนะครับ
จากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับสวัสดีครับท่านรองนายกครับ
ครับสวัสดีครับติดตามดูตลอดเวลาเลยนะโอ้เล่นดีมากเลยระดับโลกได้ขนาดนี้เนี่ยต้องถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ ต้องขอบคุณนะครับโอ้คนไทยทุกคนมีกำลังใจให้ดูนะ นะ โอเคต้องขอบคุณมาก เล่นกับสหรัฐนี่ได้ดีมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากผมผมติดตามเป็นกำลังใจ ติดตามดูตลอดเวลาเลยนะ โอ้เล่นดีมากเลยระดับโลกได้ขนาดนี้เนี่ยต้องถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับ ต้องขอบคุณนะเป็นโอ้คนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้ดูทั้งประเทศเลย นะ โอเคต้องขอบคุณมากเลยต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ อีกหน่อยก็จะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเล่นกับสหรัฐนี่ได้ดีมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ผมผมติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาเลยนะครับโอเคครับ ครับโชคดีครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ